กันต์ กันตถาวร ส่งข้อความหาจอห์นวิครับงานไหม ชาวเน็ตร่วมลงขัน การระบาดของโรคโควิด-19 ทำผู้คนล้มหายตายจากอย่างมาก ยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในแต่ละวันเพิ่มขึ้นแบบไม่มีทางลดลง หลายคนยังรอคอยความหวังว่าจะมีอะไรออกมาจัดการได้บ้าง ณ เวลานี้ แต่ล่าสุดพิธีกรชื่อดัง กันต์ กันตถาวร ไม่ไหวแล้ว ได้โพสต์ภาพที่มีคนทักอินบ็อกซ์ไปหาจอห์นวิค ตัวละครจากหนังเรื่องดังที่แสดงโดย เคอานูรีฟ ที่รับบทเป็นอดีตนักฆ่าฝีมือฉกาจ พร้อมคำถามสั้นๆว่ารับงานไหม แล้วเขียนแคปชั่นว่าส่งข้อความไปรอจอห์นมาตอบด้วยความหวังเลย งานนี้ทำเอาเพื่อนดาราและคนที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับบอกว่าช่วยหุ้นด้วยตั้งกองผ้าป่าเลย จอห์นคือความหวังของพวกเรา ถ้าจอห์นวิคไม่ว่างช่วยตามวินเซนโซมาเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ